ส่งมาถึงร้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ายี่ห้อ Sleek One คันนี้นะครับ โดยลูกค้า เห็นคลิปวิดีโอบนโลกโซเชียลนะครับ การอัปเกรดจากแบตเตอรี่ตะกั่วกรด 72 โวลต์ 35 แอมป์เป็นแบตเตอรี่ลิเธียมขนาด 72 โวลต์ 50 แอมป์โดยทีมงาน B.B Battery ก็เลยสนใจอยากจะอัปเกรดบ้างนะครับ เดี๋ยวทีมงาน B.B Battery จัดให้ครับผม ก่อนอื่นเลย เดี๋ยวจะพาไปดูน้ำหนักของแบตเตอรี่ตะกั่วกรดขนาด 35 แอมป์นะครับ ทั้ง 6 ก้อนนี้ ว่ามีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ ขึ้นตาชั่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว 6 EVF 35 คือรุ่นของแบตเตอรี่รุ่นนี้นะครับ ชั่งน้ำหนักมาแล้วได้ 62.10 กิโลกรัม มาถึงฝั่งแบตเตอรี่ลิเธียมบ้างนะครับ ขนาด 3.2 โวลต์ 50 แอมป์จำนวน 24 ก้อนนะครับ มาดูกันว่าจะมีน้ำหนักเท่าไหร่นะครับ แอบบอกนิดนึงนะครับว่าเบากว่าตะกั่วถึง 37 กิโลกรัมเลยนะครับ น้ำหนักที่ชั่งได้ก็คือ 25.15 กิโลกรัมนั่นเอง หลังจากนั้นนะครับก็เป็นการแพ็คแบตเตอรี่ การเดินสายไฟนะครับ สายไฟชุดนี้นะครับเป็นสายไฟที่ต่อเข้ากับตัว BMS นะครับทั้งหมด 24 เซลล์นะครับ โดยเราใช้ BMS ยี่ห้อ JK นะครับ เมื่อประกอบเสร็จแล้วก็ใส่เคสปิดผนึกให้เรียบร้อยนะครับ ติดเซ็นเซอร์อุณหภูมิ ทดสอบการทำงานของแอปพลิเคชันให้เรียบร้อยแล้วนะครับ เสร็จแล้วเราก็นำไปติดตั้งในตัวรถก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะครับ น้ำหนักเบากว่าเดิม 37 กิโลกรัมเลยทีเดียว เดี๋ยวไปซิ่งกันครับผม B.B Battery แบตหมดกดสั่ง BB 087 908 4528 ร้านเปิดทุกวันนะครับ